ความสุขนั้นมีหลายชั้นหลายเกรด เช่น ความสุขที่มาจากความสนุกสนานเพลิดเพลิน ไปท่องเที่ยว ทำกิจกรรมที่คุณชอบ ออกกำลังกายเล่นกีฬา หรือแม้ความสุขที่มาจากความใกล้ชิด ความสัมพันธ์กับคู่รักหรือแฟนก็ตาม หรืออาจจะเป็นความสุขที่มาจากพื้นฐานของความคิด การจินตนาการ การปรุงแต่งหรือแม้ความฟุ้งซ่านของใจ อยู่ดีคุณได้รับข่าวว่าคนที่คุณแอบชอบ ก็ชอบคุณด้วยเช่นกัน ก็จินตนาการฟุ้งซ่านไปกันใหญ่ ถึงอนาคตที่รอคอยคุณอยู่ชีวิตรักชีวิตคู่นั้น ที่ความฝันนั้นเป็นจริงแล้วไง ไปไหนโลกก็ชมพูหมด มองอะไรก็สวยงามหมด กลิ่นก็หอมไปหมด แต่ท้ายสุดแล้ว มันเป็นความสุขที่อยู่ในโลกของจินตนาการใช่หรือไม่ นี่ไม่ใช่เป็นการปฏิเสธสิ่งเหล่านั้นนะครับ เพราะด้วยตัวมันเองมันไม่ได้มีความลบหรือความบวกใดๆ มันเป็นเพียงแค่ประสบการณ์อย่างหนึ่ง เราอาจจะพูดได้ด้วยซ้ำว่าคนเราเกิดมาเพื่อได้ลิ้มรสรสชาติ ถึงการมีตัวมีตนมีชีวิตแบบเต็มที่ไง แต่หากเราไม่ทันเห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้น หากเราไม่ทันเห็นถึงความที่ท้ายสุดแล้วความสุขเหล่านี้ที่เพิ่งเกริ่นขึ้นมานั้น เป็นความสุขที่อยู่ในสิ่งภายนอก ดังนั้นเราจะไม่ทันเห็นว่าท้ายสุดแล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถตั้งอยู่ได้อย่างถาวรครับ ซึ่งแปลว่ามันไม่สามารถนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง ใจที่เบิกบานได้อย่างจริงๆไง มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ได้คู่รักก็อาจจะทะเลาะกันในวันข้างหน้า วันนี้หนุ่มสาว พรุ่งนี้ก็อายุมากขึ้น ร่างกายก็แก่ลง เหี่ยวลงเป็นตามธรรมชาติ มีเงินทอง มีตำแหน่ง ก็มีวันที่สูญเสียเงินทองได้ ลดลงจากตำแหน่งได้ มีบ้านที่หรูหรา รถที่หรูหรา ก็เกิดความเสียหายทางทรัพย์สินได้ มีคนรักคนชอบเรา พรุ่งนี้เขาอาจจะชอบคนอื่น หรือเปลี่ยนใจก็ได้ มันไม่ใช่เป็นการปฏิเสธครับ แต่เมื่อเราดูพฤติกรรมตนเองที่วิ่งไล่ตามหาสิ่งเหล่านี้ เพื่อได้มันมา แล้วมันก็กลับมารู้สึกอย่างเดิม อยากได้มันมากยิ่งขึ้น ได้มันมาใหม่ ก็รู้สึกเช่นเดิม อยากได้มันอีก เมื่อเราสังเกตพฤติกรรมของการวิ่งไล่ตามหาความสุขและความรักในสิ่งภายนอก เราจึงจะเริ่มเข้าใจว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ไหน อันเนี้ยครับคือเปรียบเสมือนเมล็ดที่โตจากใจที่เรียกร้องให้เรากลับคืนมา สู่ปัจจุบัน กลับคืนมา อยู่ที่ความจริงตามมันเป็น กลับคืนมาค้นพบความสุขที่อยู่ในปัจจุบันขณะ ลองจินตนาการอย่างนี้นะครับ คนเรา มักติดอยู่ในโลกความคิดของตนจนเราเผลอหลงเชื่อตามความคิดแต่ละอย่างที่ขึ้นมาในใจความคิดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผุดขึ้นมาในใจไม่ว่าจะเป็นความคิดบวกหรือลบก็ตาม แล้วคนเราโดยส่วนใหญ่ก็วนเวียนอยู่กับความคิดลบที่ก่อให้เกิดความเครียดความวิตกกังวลใจอารมณ์ลบๆแย่ๆหรือที่เรียกว่าความทุกข์นั่นเองไง ลองจินตนาการดูว่าหากเราสามารถเห็นความจริงตามที่เป็นได้สักครั้งในชีวิตหรือหากเราสามารถเห็นความจริงตามที่มันเป็นซึ่งปราศจากการตีความฟุ้งซ่านของความคิดและจิตใจเหล่านั้น เราจะเหลืออะไร แน่นอนครับ ในสภาวะความจริงนั้นที่ปราศจากการยึดมั่นถือมั่นของความคิดฟุ้งซ่านปราศจากการเผลอหลงเชื่อตามความคิดฟุ้งซ่าน ก็จะเป็น ความจริงตามที่มันเป็นมีความกระจ่างชัดเจนของมันอยู่ซึ่งในขณะนั้น ไม่มีสภาวะความทุกข์แน่นอน ในทางตรงกันข้าม กลับเป็นประตูสู่ความเบิกบานในใจ อย่างที่ผมบอกไปมันไม่ใช่เป็นการปฏิเสธความสุขในแง่ของสิ่งภายนอกหรือโลกวัตถุ มันไม่ใช่เป็นการปฏิเสธความสุขที่มาจากพื้นฐานของความคิดบวกความคิดดีสิ่งเหล่านี้คือส่วนหนึ่งของชีวิต แต่ มันเป็น นาฬิกาปลุกให้เรา ลองมีความสงสัย อยากแลเห็นอยากเข้าถึงสิ่งที่ลึกซึ้งมากกว่านี้สิ่งที่จับต้องได้และยั่งยืนมากกว่าอย่างแท้จริง ซึ่งเราจะเห็นหรือเข้าถึงสิ่งนี้ได้ เพียงผ่านการฝึกฝนปฏิบัติเท่านั้น การปฏิบัติฝึกฝนทำสมาธิเป็นตัวอย่างซึ่งเป็นการทำสมาธิที่เน้นในการเจริญสติปัญญา หากเรา เห็น ว่าเรามีความคิดอยู่นะจินตนาการฟุ้งซ่านก็จงดูมันเฉยๆเตือนสติตัวเองให้รู้ว่านี่คือความคิด เป็นผู้ดูประสบการณ์นั้น ดึงกลับมาที่ลมหายใจปลายจมูก ทำอย่างนี้ไปเรื่อย หากมีความคิดที่ลบ ก็เตือนสติตนเองให้รู้ว่าอ๋อเราไม่ใช่สิ่งเหล่านั้น นี่ไม่ใช่ตัวฉันนี่ไม่ใช่ตัวกูของกูมันเป็นเพียงแค่ความคิดลบ ซึ่งไม่ใช่ความจริงตามที่มันเป็น แต่เป็นเพียงแค่ การที่เราเผลอเชื่อว่ามันเป็นความจริงเท่านั้นเองหากเราไม่ทันไวพอที่จะเห็นมัน สักพักกลับมาสู่ลมหายใจ ใช้ลมหายใจที่ปลายจมูกเป็นเหมือนแองเกอร์หรือเป็นสมอที่ทำให้เราอยู่ใกล้ชิดความจริงตามที่มันเป็นมากที่สุดเท่าที่ทำได้ ทำไปเรื่อย เกิดความคิดลบ นึกถึงอดีต ความประสบการณ์แย่ๆต่างๆในอดีต หรือเกิดความวิตกกังวลใจต่ออนาคต เตือนสติตนเองให้รู้ว่านี่คือมายาอย่างหนึ่ง เพราะเราไม่ใช่ความคิดเหล่านั้น ดูมันซะ อยู่กับมันให้เป็น ยอมรับมัน ตระหนักเตือนสติตนเอง ด้วยความกระจ่างชัดเจน ให้เห็นถึงความเป็นมายาหรือไม่จริงของมัน แล้วพยายามปล่อยมันเหมือนกับคืนมันสู่ธรรมชาติ เป็นหน้าที่ของธรรมชาติ ที่จะจัดการความคิดนี้ซะ ซึ่งมันไม่ใช่ตัวฉัน ไม่ใช่ตัวกูของกู กลับมาที่ลมหายใจเช่นเดิม แล้วใช้ลมหายใจนั้นเป็นประตูสู่การเข้าถึงความสัมผัสในประสบการณ์โดยตรงในร่างกายของเรานั่นเอง ทำไปเรื่อยเราจะพบกับความนิ่ง เราจะพบกับความเงียบ ความสงบสุข เมื่อเราลงลึกขึ้นอีก เข้าไปสู่ความรู้สึกในกายจากจุดนั้นครับ เราอาจจะค้นพบความเบิกบานที่เกิดขึ้นจากภายใน เปรียบเสมือนกับว่าแทบทุกเซลล์ในร่างกายณโมเมนต์นั้น มีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้น มีความเบิกบาน มันคือความสุขที่คุ้นเคย แต่ไม่รู้จะใช้คำใดๆมาอธิบายถึงความรู้สึกนี้ แต่ในความสุขนั้นมันเป็นความบริสุทธิ์ เรารู้อยู่แก่ใจว่ามันใกล้เคียงธรรมชาติอันแท้จริงของตนมากขึ้น มันคือความสมบูรณ์ มันคือปิติสุข มันคือความเบิกบานทางจิตใจ มันทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราใฝ่หาในโลกภายนอกนั้น ก็อยู่ในปัจจุบันขณะตอนนี้แล้วไง เราจึงมีกำลัง เราจึงมีเสถียรภาพ เราจึงเดินในชีวิตนี้ได้อย่างมีทักษะและมีพลังอย่างแท้จริง เพราะสิ่งภายนอกที่เคยยั่วยุดึงดูดทำให้เราหลงกับมันมาก่อน จะมีอำนาจเหนือเราน้อยลงโดยทันที เพราะความสุขที่มาจากธรรมชาติอันแท้จริง หรือความจริงตามที่มันเป็น ผ่านประตูที่เรียกว่าปัจจุบันขณะ เพราะปัจจุบันขณะคือสภาวะที่เราปล่อยความฟุ้งซ่านของความคิดและจิตใจแล้วไง เราจะพบกับ สิ่งที่เป็นกำลัง ให้เรา รู้ว่า สิ่งที่เราใฝ่หา อยู่ในตนเองโดยเสมอ แต่ในความเงียบนั้นอาจจะมีความท้าทาย หนึ่งด่านก่อนที่เราจะ ถึงความเบิกบานนั้นได้ ด่านนั้นก็คือความเงียบครับ เพราะในความเงียบเราจะพบเจอค้นพบคำตอบ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น ของการเผาผลาญกิเลสและความจอมปลอมของอัตตาตัวตนนี้ไง มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเห็นถึงกลไกการหลอกตัวเองของอัตตาตัวตน ซึ่งมันอาจจะไม่ชอบสิ่งเหล่านั้น แต่จง ปักหลักตั้งมั่นมั่นใจทำต่อไป แล้วคุณจะพบว่า ท้ายสุดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณวิ่งไล่ตามหานั้น คุณใฝ่หามันคุณวิ่งไล่ตามมันเพราะคุณเชื่อว่ามันจะทำให้คุณมีความสุข แล้วในสิ่งนั้นคุณจะค้นพบความรัก แต่คุณเข้าใจแล้วไง ว่าสิ่งที่คุณใฝ่หาในโลกภายนอกนั้น ท้ายสุดแล้วมันอยู่ในตนเอง เพราะความสุขที่แท้จริง ความรักที่แท้จริง อยู่ในใจของคุณอยู่แล้ว ผ่านปัจจุบันขณะ ผ่านปัจจุบันขณะ มันคือ ความเบิกบานที่คุ้นเคยแต่ไม่รู้จะใช้คำใดมาอธิบายมัน มันคือสิ่งที่ทำให้เรามีกำลัง มีพลัง มีความเบิกบาน มีพลังบวก ในชีวิต และลองสังเกตชีวิตตนเองดูสิครับ ว่าโลกภายนอกจะสะท้อนสิ่งใดให้คุณเห็น เมื่อคุณค้นพบ ความสุขที่แท้จริงภายใน